สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดู iPod nano สาม ของปอยกันค่ะ เครื่องนี้ปอยซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันแปด นะคะ ซื้อจากร้าน Big Camera ที่ญี่ปุ่นสมัยเป็นแอร์ใหม่ๆเลยค่ะ ตอนนี้ iPod ตัวนี้ก็อายุ สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ แต่ว่ายังใช้งานได้ดีอยู่เลยค่ะ ใช้ได้ปกติทุกฟังก์ชันนะคะ ทั้งฟังเพลงดูวิดีโอดูรูปค่ะ เครื่องของปอยอันนี้จะเป็นสีเงินนะคะ ตัวเครื่องยังดูใหม่อยู่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นความจุ สี่กิกะไบต์นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกปอยจะแต่งตัวให้น้องให้น่ารักขึ้นค่ะ ปอยมีสั่งเป็นเคสมานะคะ เคสซิลิโคนแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะตกแต่งเพิ่มด้วยสติกเกอร์ติดเล็บนะคะ ตัวเคสซิลิโคนแบบนี้ก็ยืดหยุ่นใส่ง่ายค่ะ นี่ค่ะ พอติดตกแต่งด้วยสติกเกอร์แล้วเครื่องก็ดูน่ารักขึ้นอีกนะคะ สำหรับเครื่องนี้ยังใช้งานได้ปกติทุกฟังก์ชันค่ะ แต่ว่าจะมีแค่แบตเตอรี่ที่เริ่มเสื่อมไปบ้างนะคะ ทำให้แบตไม่อึดเท่าที่ควรค่ะ เพราะว่าตัวแบตอันนี้ปอยไม่เคยเปลี่ยนนะคะ เป็นแบตที่ติดมากับเครื่องตั้งแต่แรกเลยค่ะ ปอยก็เลยรู้สึกว่าเครื่องนี้ตอนนี้อาจจะไม่เหมาะที่จะใช้ฟังเพลงนานๆยาวๆนะคะ ปอยก็เลยตั้งใจว่าจะเอามาฟัง podcast ที่อัดเสียงของตัวเองไว้ค่ะเป็น podcast ที่เป็นคลิปเสียงของปอยเองนะคะ ตอนนี้ปอยทำไว้ได้หลายอันแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้จะมีสามคลิปเสียงนะคะ คลิปเสียงแรกจะเป็นการขอบคุณตัวเองในวันนี้ อันที่สองจะเป็นจดหมายถึงตัวเองในปีหน้าค่ะ แล้วก็อันสุดท้าย เป็นคลิปเสียงที่พูดถึงตัวเองในวันที่เหนื่อยล้านะคะ ปอยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ปลอบใจตัวเองได้ดีที่สุด แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองได้ดีที่สุดค่ะเดี๋ยวปอยจะแนบตัวอย่างคลิปเสียงจดหมายที่เขียนถึงตัวเองในปีหน้าให้ฟังกันนะคะ
ถึงฉันในปีหน้า เธอยังจำได้ไหมว่าปีนี้เราเริ่มต้นอะไรไว้บ้าง สิ่งเล็กๆที่เราตั้งใจทำทุกวัน บางวันก็เหนื่อย บางวันก็ไม่แน่ใจว่ามันมีความหมายแค่ไหน แต่ฉันอยากให้เธอรู้ไว้นะ ว่าฉันในตอนนี้กำลังพยายามอยู่จริงๆ พยายามที่จะทำสิ่งที่รักให้ดีที่สุด พยายามจะรักษามันไว้ แม้ในวันที่ไม่มีใครเห็น บางวันมันก็เงียบเหลือเกิน แต่ในความเงียบนั้นก็ยังมีความหวัง ฉันเชื่อว่าถ้าเรายังซื่อสัตย์กับสิ่งที่รัก วันหนึ่งมันจะพาเราไปถึงที่ที่ควรอยู่เอง ฉันไม่รู้หรอกว่าปีหน้าจะเป็นยังไง แต่อยากให้เธอรู้ไว้นะ ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร แค่เธออยู่ตรงนี้ต่ออีกนิด หายใจให้ลึก ยิ้มให้ตัวเอง แล้วค่อยๆเดินต่อไป จากฉันในตอนนี้ถึงเธอในวันนั้น ขอบคุณที่ยังไม่หยุดเชื่อ และขอบคุณที่ยังก้าวต่อไปด้วยกัน
สำหรับคลิปเสียงอันนี้จะเป็นจดหมายที่ปอยเขียนถึงตัวเองในปีหน้าค่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ฟังปีหน้าน่าจะดีเลยนะคะ หลังจากที่ปอยเริ่มฟัง podcast ที่เป็นเสียงของตัวเองสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าดีมากๆค่ะ เพราะว่าปอยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจตัวเองได้ดีที่สุด ให้กำลังใจตัวเองได้ดีที่สุดนะคะ ถ้าใครยังมี iPod อยู่ ปอยแนะนำว่าลองเอามาทำ podcast แบบนี้ก็ดีนะคะ หรือถ้าไม่ใช้ iPod จะใช้เป็นมือถือก็ได้ค่ะ ปอยว่าช่วยฮีลใจได้ดีมากๆนะคะ นี่ค่ะ ปอยก็ใช้ iPod เครื่องเก่าของปอยในการฟัง podcast แบบนี้นะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ